เป็นจั่งใดเป็นตะไหวบ่พ่อใหญ่ คันมันบ่เป็นตะไหวก็เอาลง คันผู้ใดฟังเทศน์เหงานอน เกิดชาติหน้าข้องามงามเป็นป่องเป็นป่องเป็นลันเป็นลันที่ดี แม่นแท้เหยียดขาฟังพร้อมแห่งเกิดชาติหน้าขาขาวสวยคุณลูด ปวดขาปานใดก็อยากฟังเนาะ เมื่อนี้เฮามาทำความเข้าใจกันจักหน่อย โยมพ่อโยมแม่ญาติพี่น้อง พ่อน้อยแม่น้อย พ่อกลางแม่กลาง พ่อใหญ่แม่ใหญ่ ครูบาอาจารย์ มาเสวนาเรื่องที่เฮาทำอยู่ซุมื้อนี้ อันพนมมือนี่แล้วแต่สิเอาลงแล้วแต่สิเอาไว้เด้อ มือไผมือมัน มาทำความเข้าใจในเรื่องที่เฮาเฮ็ดอยู่ซุมื้อนี้ ว่าเฮ็ดแล้วเฮาสิได้หยัง ได้แล้วสิเอาไปจั่งใด แม่นได้แท้บ่ เมื่อนี้เฮารู้จักบ่ว่าคณะสงฆ์ทั้งสองฝ่าย ฝ่ายอาจารย์กรรมเพิ่นเอิ้นว่าปกตตะภิกขุ ภิกขุผู้อยู่โดยปกติ ฝ่ายโลกกรรมเพิ่นเอิ้นว่ามานัตตจาริกา แปลว่าผู้เดินทางมาขอมานัต มาเข้าปริวาสกรรม ปริแปลว่ารอบ วาสะแปลว่าการอยู่ ปริวาสแปลว่าอยู่ในสงฆ์ที่อยู่ในเขตที่สงฆ์กำหนดให้ บ่ต้องอธิบายหลาย สรุปแล้วว่าพระสงฆ์อันเดียวกันมาอยู่เดี๋ยวนี้กำลังสิหาทางเอาทุกข์ออกจากเจ้าของ พร้อมนั้นก็สิเอาทุกข์ออกจากญาติโยมให้ได้ อันทุกข์ที่เฮาบ่ชอบนั่นทางศาสนาเอิ้นว่าบาป อันความดีใจเบิกบานร่าเริงแจ่มใสเพิ่นเอิ้นว่าสุข ทางศาสนาเอิ้นว่าบุญ บัดนี้อันดีใจกับเสียใจนี่บุญกับบาปอันเดียวกันเด้อนั่น มันบ่ได้อยู่ในตำราเด้ มันอยู่ในโตคน จำไว้เด้อ บ่ต้องเทศน์หลายก็ได้ ฟังเทศน์มาโดนแล้ว บอกนิทานให้นักเรียนฟังจักสองสามเรื่องก็ได้ นิทานผี ผีเป็นตาย้านขนาดเลย มันตายจากเป็นคนไป มันเลยเป็นผี ผู้เฒ่านี่ฟังเทศน์หลายแล้วล่ะเนาะ โยมพ่อโยมแม่อยู่แต่ล่างผู้ใดบ่เห็นหน้าหลวงพ่อคำไหลก็สิเสียใจไปโดนยุ่นแล้ว ท่านก็เขียนเข้าไปใน YouTube ก็ได้ หลวงพ่อคำไหลแล่นไล่ล่าไล่ล่าขึ้นมาเทศน์ทั่วประเทศ เมื่อวานเทศน์งานศพชัยภูมิ มื้ออื่นเทศน์แล้วบางทีก็ไปแก่งสนามนาง มื้อไปอุบล อำเภอพิบูลมังสาหาร มื้อหนึ่งไปเทศน์เซกา มื้อตึงไปเทศน์จังหวัดเลย ไร่คุณหมิง เทศน์บ่ได้อยู่ได้เซา ซองขาวจนว่าบ่มีหม่องไว้ กองโจโก้อยู่ข้างบ่อนอน มีแต่ซองเปล่าพ่อใหญ่ ว่างันพ่อใหญ่พารับศีลเด้อเนาะ แม่ใหญ่ฮู้บ่ว่าได้บ่ศีล สมมุติว่าผู้อยู่บ้านบ่กินเหล้า แต่ผู้มารับศีลรับแล้วออกไปบ้านไปกินเหล้าผู้ใดมีศีล เข้าใจอยู่เด้อเนาะพ่อใหญ่เนาะ แปลว่าศีลนี่บ่รับก็ได้ เจตนาหังภิกขเวสีลัง ภิกษุทั้งหลายผู้ใดงดเว้นจากความชั่ว5ข้อ8ข้อ10ข้อผู้นั้นมีศีลเลยว่าแต่งดเว้น ขันรับทั้งพระแล้วก็ไปเฮ็ดอยู่คือเก่าก็เอิ้นมือถือสากปากถือศีลพ่อใหญ่ แม่ขาวมารับศีลดีอยู่แล้วมุสาวาทาเวรมณีว่าดีอยู่ไปฮอดบ้านโว้ยไก่เคียนานปากก้อยว่าซั่น ไก่หาลงท้องมันหาคือบ่กินมันแน่เนาะไก่มันคือเคียคักแต่เนาะ ศีลของมุสาขาดไปเลย แม่ใหญ่อยู่นี่ใส่ผู้ใดมักเคยปล่อยเป็นในยกมือขึ้นเบิ่ง โอ้ผู้บริสุทธิ์ใหญ่อะ เทวดาเอ้ยมาเบิ่งคนบริสุทธิ์เด้อ นางขาวอักลากอยู่ไหม คิดว่าอาตมาสิเสียบ่อันบ่ยกมือนี่ พระองค์นี่บ่เป็นพระโง่ปานใดเด้อ บ่ได้เสียคนสุดขาวง่ายๆปานใด บ่ไว้ใจอีกต่างหากคนสุดขาว เพราะว่าคนสุดขาวเคยด่าอาตมาอยู่ ไปจำศีลใส่สุดขาวแท้ๆแม่พ่อใหญ่ พระตีละครั้งก็จมแม่จักตีตายเอียงแต่เศร้าแต่เที่ยงกระดอกกระเรียกว่า เพิ่นก็ตีตามเวลาเพิ่นละ บัดนี้ลาศีลไปฮอดบ้านหนึ่งเขา อาตมาตีละครั้งแล้วก็ไปน้ำก้น ไปฮอดหน้าบ้านเพิ่นกุกกักกุกกักอยู่ทางครัวจักสิใส่บ่ใส่ เอ๊ะซุมื้อเราคือใส่มื้อนี้เราบ่ใส่บ่วะ ย่างกายหน้าบ้านไปซ้ำนี่ซ้ำประตูนี่ ออกมาแล้วจมให้พระแม่ โอ้ยพระนี่จักบ่ฟ้าวไปตายจังกระดอกพุ่นวะ สิฟ้าวไปตายจังได๋เจ้าของมงมซ้ำๆอยู่หลังบ้านจักสิใส่บ่ใส่ บัดออกมา มนบ่เป็นแม่เอิ้นเอาแม่ หยุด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  อาตมาก็หยุดท่าแม่พ่อใหญ่ พอหยุดท่าแล้วบัดนี้ถือที่เข่ากับถุงปลาแล่นไก่อาตมาไปทางไก่พุ่นวะ ไปนั่งคุกเข่าถ่ายทั้งหน้าพุ่นวะเศร้าอ้าภาพอยู่บ้าน อาตมาก็คิดในใจว่าไปสิไปฮอดไก่ปานใดวะ ไปนั่งคุกเข่าเหมือนมือกบจีดินบอกแม่ บัดนี้อาตมาย่างไปฮอดซื้อหน้าก็ยืนเพิ่นก็ยกติ๊บเข่ากับถุงปลาขึ้นอธิษฐานว่ามันชั่วโมงหนึ่งว่าพ่อใหญ่ จักอธิษฐานอีหยังก็ดอกก็ได้เอาอยู่ว่าซั่นปู่ย่าตายายสมัยใดไล่อยู่ซาตินั้น จนอาตมาคิดว่าเอ๊ะกูสิถ่าเอาบ่น้อยเนาะ คันมีจังซี่พอ10คนนี่คักแท้บ่ได้กินดอกข้าวมื้อนี้ อย่าลืมนะว่าผู้ใดอธิษฐานบ่โดนน่ะบุญได้น้อยลงน้อยลง บุญเขาบ่ได้ว่าหลายปานนั้นดอก สาธุเด้อผู้ข้าทำบุญไปผู้ตายก็ได้รับเด้อผู้ข้าก็ได้รับส่วนบุญนำเด้อสาธุทั่วเดียวพ่อ อันนี้จมอยู่ว่าซั่นปู่ย่าตายายสมัยใดไหลอยู่ศาสตร์นั่น คำว่าบุญเนี่ยอย่าลืมว่ามันสำเร็จอยู่หม่องคำสุดท้ายคือคำว่าสาธุ เพราะภาษาอินเดียภาษาธุมันแปลว่าขอจงสำเร็จ แม้นสิว่ายาวเบิดมือยังคำปัจจุบันก็สาธุคือเก่า ก็อย่าว่ายาวหลายพอถ้ายกก็ได้ผู้หิวก็หิวเด้อเขา วันนี้ จมตั้งว่าเมียละบาดมันยกติ๊บเข่าใส่หัวสาธุหรอก บัดนี้เปิดฝาติ๊บเข่าออกมา สิมาอัดก้นกันถุงปลาก็หลุดมือลงขี้ดินบาดนี้ จับถุงปลาขึ้นมาเสร็จหัวเข่าเสยบาดนี้ อาตมาก็คิดในใจเสร็จโลดมองไหนก็ผ่าคือกันละ เสร็จหัวเข่าแล้วก็ป้อนใส่บาตรป๊อก บาดนี้มาคุ้มมาฝาติ๊บเข่าอัดกันให้มันดีๆบัดนี้จกติ๊บเข่ามันเสร็จดากบัดนี้ เพราะว่ามือพ้นคมขี้ดิน พอเสร็จแล้วก็มาอาตมาก็คิดในใจเสร็จโลดมองไหนก็ผ่าคือกันละ หยมเข่าได้หลายๆ มาวางลงบาดมันลบหน่อยเดียวนอกนั้นติดอยู่มือพี่บาด ดีดอยู่ว่าซั่นบาด ดีดแล้วมันบอกเสียดบาดอาตมาหลบเลย ที่เข่าตาพระซะเนาะ เสร็จแล้วมันบ่ออกเบิดออกไป มาเซ็ตปากบาดพระอยู่สิแม่มือแม่ อาตมาก็คิดในใจให้มันหลุดมือลงดิอย่าให้มันได้แหนขึ้นละ บ่ปากเสร็จแล้วมันออกบ่เบิดติดนิ้วโป้งมาปากแหนแล้วเนี่ย อาตมาก็คิดในใจกินน้ำกันละเฮา เพราะฉะนั้นบ่ไว้ใจคนสุดขาว เพราะว่าคนสุดขาวได้อาตมาหลายหม่อง หากบ่อยากเว้าเบิดมันหลายโพด พระกับพ่อพระด่าอาตมาเนี่ยแต่ว่าอาตมาหัวซ่า พ่อใหญ่แม่ใหญ่ พระเป็นหยังจังเทศ พระบ่เทศบ่ได้ มันเป็นกรรม มันบ่ได้ใช้หนี้บุญคุณญาติโยม อยู่ซื่อๆบ่ได้ต้องหาวิธีอย่างใดอย่างหนึ่ง พาญาติโยมทำบุญ เดี๋ยวนี้ท่านมหากับคณะสงฆ์ทั้งสองฝ่ายแล้วเจ้าอาวาสเพิ่นก็มีความคิด แบบ เฮ็ดจังไดคนจังสิพ้นทุกข์ เพิ่นก็สิเอาทุกข์ออกจากเพิ่นได้เพราะถ้าผู้ใดเอาทุกข์ออกไปแล้ว สบายสบาย อันโยมพ่อโยมแม่ทั้งหมดที่ได้ยินเสียงอยู่นี่ อันเสื้อผ้าสกปรกนั่น เฮาว่าเสื้อผ้าสกปรกบ่ อาตมาว่าบ่แม่น เสื้อผ้าบ่ทันซักซื่อๆ ไอ้จิตใจที่ขุ่นมัวนี่ มันแม่นอยู่บ่ อาตมาว่าบ่แม่น จิตใจบ่ทันได้ชำระซื่อๆ ถ้าผู้ใดได้ทำบุญแน่ ได้ทำวัตรสวดมนต์แน่ ได้ฟังเทศน์ฟังธรรมแน่ เดินจงกรมนั่งสมาธิแน่ จิตใจมันก็สิสะอาดไป สะอาดไป สะอาดไป มันสิคือชุดขาวนี่แหม สรุปแล้วง่ายๆ ว่า มื้อนี้สิทดแทนบุญคุณข้าวน้ำ เพราะว่าครั้งพุทธกาลนี่